ขึ้นอะไรยังไงอย่างเงี้ยถามได้ค่ะถามได้ แล้วก็ไอ้ที่ไอ้พวกไอ้ทนายไอ้พวกเชื่อมจิตไอ้พวกหาเหวนั่นที่มันเอาไปโยงไปโหนไปกระแสนะคะ
ค่ะ
คือ อุดมการณ์พี่อะยังเหมือนเดิม คือเกลียดและไม่ชอบ แต่ไม่ทำร้ายนะคะ
อืม
แต่พวกมันจะโหนอะไรก็แล้วแต่พวกมึงอะนะคะ เพราะว่า ในแม่เนี่ยไม่ได้คุยกับมันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะในแม่เนี่ยคุยกับทนายอ่าเลขาของทนายรณรงค์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ อันนี้มีหลักฐานแล้วก็ทางทางเลขาท่านอ่าเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก ไม่มีใครโง่ไปหามึงหรอกค่ะไอ้ทนวยหัวเดือยปอไอ้ห่า ชิบหายมาโหนมาโหน
มี
มึงต้องแยกแยะด้วย มึงไม่ใช่ว่าจะนี่อาถามว่าอ่ะแล้วทำไมถึงต้องมาออกตอนนี้อะไรตอนนี้ หลักฐานมันมีตอนนี้ค่ะ ให้แยกแยะนะคะว่าเรื่องนี้มาระดับประเทศ เช่นกันค่ะ ซื้อวุฒิการศึกษาเนี่ย คือไม่ใช่ว่าทำผิดอดีตนะคะ นี่คือทำผิดปัจจุบัน แล้วเตือนแล้วก็ไม่ฟัง แล้วก็มันมันไม่ใช่คนนอกคนในมันคือคนในอ่ะอ่าแล้วอันเนี้ยเรื่องประเด็นของซ้อรักอ่ะจะไม่ขอพูดไม่ขอพูดถึงอะนะคะ ไม่ขอพูดถึงในเรื่องรายละเอียดตรงนั้น แล้วก็ที่ที่ออกมาเนี่ยก็รู้ค่ะมันมีกระแสสามฝ่าย ฝั่งหนึ่งเห็นด้วยกับเรา ฝั่งหนึ่งอยู่ตรงกลาง และอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยก็คืออาจจะเป็นแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอะเคยเคยรักคนเคยรักเนาะเคยรักอ่าเคยรักไม่ว่าเรารักใครล่ะค่ะ ต่อให้เขาผิดหรือเขาถูกเราย่อมที่จะให้อภัยเสมอนะคะ อันนี้คือเป็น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 ความรู้สึกส่วนตัว ก็จะไม่ไม่โกรธหรือว่าใครที่มาเม้นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยในแม่ก็บางบางบางอันในแม่ก็ก็ให้เขาแคปไว้อะนะคะ เพราะว่า ถือว่าไม่ให้เกียรติ เพราะว่ายังไม่รู้ความจริงหรือว่ายังไม่เห็นหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้อะนะคะ จริง ๆ วันนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้ว เพราะว่านายกรัฐมนตรีสั่งการเรียบร้อยแล้ว และทุกอย่างไม่ได้เมคมาค่ะ ทุกอย่างคือหลักฐานชัดเจนนะคะ
ค่ะ
อืม
เอ่อในแม่เอ่อเอาอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคำถามหลักๆเลยก่อนที่จะไปตอบเนี่ยว่าทำไมถึงเพิ่งมาเปิดตอนนี้มีปัญหาอะไรกับคุณต้นอ้อปุ้ยถามในแม่ก่อนได้ไหมคะว่าในแม่เนี่ยจริงๆ
อืม
เอ่อเป็นใครแล้วก็มารู้จักกับคุณต้นอ้อได้ยังไงไปยุ่งกับมูลนิธิเป็นหนึ่งได้ยังไงเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังก่อนได้ไหมคะทุกคนจะได้รู้ที่มาที่ไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ได้ได้ค่ะ ปกติก็เป็นคนปกติทำมาหากินปกติเนี่ยแหละค่ะ เป็นแม่ค้าเป็นอ่าคน ปกติที่ทำมาหากินโดยสุจริตอะนะคะเอ่อทำอ่ารับผลิตสินค้ารับขายของรับอ่าเขียนแผนการตลาดซึ่งก็เป็นหน้าที่ที่เราถนัดอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยมารู้จักกับทางพี่อ้อเนี่ยเนื่องจากว่าอ่าได้เอาเคสส่งพี่อ้อเรื่องนิกกี้ขยี้ข่าว พอเสร็จแล้วเนี่ยเคสเนี้ยก็ทำให้พี่อ้อแบบเออมีชื่อเสียงอ่าเราก็ชวนกันไปนวดไปอะไรพวกนี้อะค่ะ
อืม
ก็เป็นมิตรภาพสัมพันธ์ที่ดี แต่เสร็จแล้วเนี่ยก็พี่อ้อถามว่าเออชอบชอบในเรื่องพวกนี้ไหมถ้าชอบลองมาไหมสักมาดูก่อนอะไรเงี้ยเราก็ไป เออพอเราไปเคสแรกเราก็ว่าเออดีเนาะอุดมการณ์ก็ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ชอบอิจิตอาสาอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวเนี่ยเราก็คิดว่าเออถ้าเรามาออกตรงนี้หนึ่งเราก็ได้หน้าสื่อเนาะเพราะทุกคนมันก็ต้องการแสงต้องการหน้าสื่ออยู่แล้ว อันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยค่ะ เพราะว่าจะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ไม่เฟก
อ่าไม่เฟกค่ะไม่เฟกค่ะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าทุกคนไม่ต้องการแสงต้องการค่ะ
อ่า
ต้องการแสงค่ะอ่าแต่ว่าแสงของนายแม่เนี่ยเป็นแสงหิ่งห้อยนะคะ ไม่ได้เป็นแสงใหญ่ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวหลักค่ะ แต่พี่อ้อเนี่ยคือตัวหลักอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราก็ไปด้วยกันอ่าเอารถเราไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดูแลกันนะคะก็คนมันมันพึงพอใจกันมันก็ดูแลกัน ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรค่ะ แล้วออกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรง ออกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงค่ะ
ค่ะเอ่อ
เพราะว่าพี่อ้อก็รู้เห็นมาตั้งแต่แรกอะนะคะ
แม่ขาขออนุญาตนะคะก่อนออกมาแม่แม่ขาก่อนออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะคะก็คือไปรู้จักก็คือเพราะว่านายแม่เนี่ยส่งเคสนิกกี้ขยี้ข่าวให้ที่เป็นข่าวดังตอนนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
แล้วทำให้คุณต้นอ้อมีชื่อเสียง
ใช่ ใช
คุณต้นอ้อก็เล่ยลองชวนนายแม่มามาทำงานมูลนิธิ
ได้ใช่ค่ะ
ทีนี้ ตอนที่นายแม่เข้าไปเนี่ยนายแม่เข้าไปในบทบาทไหนแล้วเข้าไปในฐานะผู้สนับสนุนเงินด้วยไหมหรือเข้าไปทำหน้าที่อะไรคะ
ออกไปก็เข้าไปก็ตอนแรกก็เป็นเพื่อนเป็นสมาชิกนี่แหละ แล้วก็พี่อ้อก็แบบเออพูดกันขำๆแบบโพสต์ขำๆหน้าเฟซเออกี้เดี๋ยวพี่เป็นประธานกี้เป็นรองประธานนะอะไรเงี้ยคือแบบตั้งกันเองเล่นๆขำๆอะไรเงี้ยเราก็เออแบบขำๆเปลี่ยนชื่อเลยนะ เปลี่ยนชื่อเป็นปุ๊กกี้เป็นหนึ่งเลยนะ เราก็เปลี่ยนเออเราก็เปลี่ยนตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ คือซึ่งตอนนั้นมันมันก็มันก็เหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้กี้ก็อ่าก็ไม่ได้มีไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเขานะคะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอยู่แล้วเราเราอันนี้เรารู้ส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยถามว่าเราต้องสืบเบื้องลึก คนคนนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เราก็ต้องสืบอยู่แล้ว เพราะการที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องสืบ แต่ถามว่าเรื่องในอดีตหรืออะไรเราไม่ได้สนใจค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อ่าเป็นคนไม่สนใจอดีตคน เป็นคนสนใจที่ปัจจุบันมากกว่าเป็นเป็นแบบนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้ว
เข้าใจค่ะนายแม่ขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึงนะคะ
อ่า ค่ะ
ตอนก่อนที่จะเอาเขาเข้ามาในชีวิตก็คือสืบประวัติเขาอะไรเขา
ใช่ใช่
เรา นั่นแปลว่าเรารู้อดีตเขา
รู้ค่ะ
มาพอสมควร
รู้ค่ะ
ปุ้ยเห็นนายแม่ให้ข่าวว่ามีคนเตือนมาด้วยนั่นแปลว่าอดีตเขาก็อาจจะไม่
ทุกทุกคนมันไม่ได้ในแม่ก็ไม่ได้มีเอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าดีอะนะคะ แล้วทุกคนก็คือว่าก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้อ่าเลวร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเราคิดว่าทุกคนมันมีความผิดพลาด ซึ่งมันเป็นอดีตมันผ่านมามันผ่านมานานแล้วอะเราก็ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นค่ะเออเราไม่สนใจเพราะว่าเราเราชอบที่เขาเป็นณณปัจจุบันมากกว่า
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะไปร่วมมูลนิธิเป็นหนึ่งกับเขาก็เลยกลายเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นสมาชิกเพียงคนเป็นแค่สมาชิกเพียงคนหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะณตอนนั้นค่ะแล้วก็เราอะเห็นอุดมการณ์เราเห็นการทำงานของเขา อ่าว่าเขาทำงานเขาคือเขาเราชอบแหละคือด้วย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 เบื้องหน้าที่เราเห็นเราเราก็ชอบอยู่แล้วอะนะคะอ่าแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาอยากตั้งเป็นมูลนิธินะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาสิก็มาช่วยกันอะไรเงี้ยมันขาดเงินสนับสนุนนะอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวช่วยกันเออก็ช่วยกันก็มีพาไปเจอคุณพ่อนะคะที่เป็นพ่อบุญธรรมที่อ่าท่านก็ให้เงินมาหนึ่งแสนก็ไปคุยพาไปคุยอุดมการณ์อ่าเขาก็คุยเขาก็โอเคเห็นด้วยถ้าลูกอยากจะทำเขาก็ก็ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่นั้นแล้วเสร็จแล้วก็อ๋อตอนแรกอะได้ของได้ของพี่ปิ่นมาก่อนนะนะคะแล้วก็ถึงจะมาได้ของกี้เพราะว่าตอนแรกเราก็อยากรู้ว่าเออพี่พี่ปิ่นสนับสนุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะพี่ปิ่นก็สนับสนุนแสนหนึ่งแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืม
นาทางคุณพ่อทางครอบครัวก็สนับสนุนแสนหนึ่งแต่เราก็
คุณปิ่นเรือรับหนึ่งแสนแล้วก็พ่อบุญธรรมของคุณนายแม่ปุ๊กกี้อีกหนึ่งแสน
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง ต้องอันนี้ให้ให้ด้วยความ เต็มใจ
เสน่หา
เสน่หาเลยค่ะให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความเต็มใจ
ก็คือให้เปล่าไปเลยถูกไหมคะ
อะไรเหมือน ให้เปล่าค่ะไม่เอาคืนด้วยค่ะพี่อ้อเคยถามนะพี่อ้อเคยพูดนะบอกว่าณวันหนึ่งที่ที่พี่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยพี่จะคืนนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่ต้องคืนเพราะว่าเขาให้แล้วเขาให้เลยเขาไม่ได้จะคืนเขาไม่ได้จะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้ก็เป็นคำพูดของเขานะคะซึ่งเราก็เราก็ชอบอะเราเสน่หาเราก็สามารถที่จะให้อะไรได้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ อืม
อืมทีนี้เอ่อเริ่มเข้ามาพัวพันกับมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยช่วงเดือนไหนคะ
น่าจะปลายน่าจะปลายเดือนกุมภานะคะถ้าจำไม่ผิดนะ
ปลายเดือนกุมภาแต่ว่ามูลนิธิเป็นหนึ่งเพิ่งจะจดจัดตั้งทะเบียนเป็นมูลนิธิเมษาไม่ใช่เหรอคะ
เรื่องเรื่องที่มีนิกกี้อะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็สามีสามีพี่เป็นคนเซ็นรับรองให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะก็ตอนเที่ยงตอนเที่ยงคืนเลย
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมีแต่ชื่อไม่ได้จดจัดตั้งให้ถูกต้องตามกฎหมายเพิ่งมาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็คือช่วงสามสิบเมษาใช่ไหมเท่าที่ปุ้ยเห็นเอกสารนะ
พี่พี่ยังไม่เคยเห็นเอกสารค่ะ
อ๋อปุ้ยเห็น
อ่าพี่ยังไม่เคย
ปุ้ยปุ้ยไม่ไม่แน่ใจว่าเอกสารที่ปุ้ยเห็นเนี่ยของจริงของปลอมนะแต่เท่าที่ปุ้ยเห็นเนี่ย
ไม่ไม่ทราบค่ะพี่ยังไม่เคยเห็นเอกสารแต่ว่าอ่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอดูเพราะว่าเพราะว่ามีมีคนมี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 ทางทีมงานที่เขาไปค้นมาแล้วก็เขาส่งมาให้ดูแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เห็นค่ะยังไม่ได้ดู ว่ามันมันใช่ไม่ใช่อะค่ะ
อืม อ่ะโอเคจะเข้ามาช่วงประมาณกุมภาแล้วออกไปตอนนั้นเนี่ยที่ปุ้ยเห็นคุณนายแม่เนี่ยเหมือนแถลงข่าวแล้วก็ลงใน
ค่ะ ค่ะ
ติ๊กต็อก ของตัวเองเนี่ยเหตุผลที่ออกไปณตอนนั้นให้เหตุผลกับสังคมว่ายังไงคะ
ค่ะค่ะ ให้เหตุผลว่าจะไปช่วยพี่น้องชาวใต้กำจัดเชื่อมจิตแล้วเพื่อที่จะรวมตัวคนใต้เนี่ย มาคัดค้านลัทธินี้ซึ่งตอนนั้นเราก็รายงานพี่อ้อตลอดว่าอาอยู่ในด้านนี้ด้านนี้เนี่ยมันเป็นปกติอะค่ะเพราะว่าเราออกมาเราไม่ได้โกรธเกลียดกันซึ่งแต่พี่อ้อไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเออกี้ระวังตัวนะอย่าออกนอกหน้านะเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องก็ถามเรามันก็ปกติอะค่ะแต่ถามว่าพี่อ้อสนับสนุนเรื่องนี้ไหมเขาไม่ได้เป็นคนรับรู้เห็นเรื่องนี้แต่เราอะเป็นคนขอบอกว่า เขาอะกลัวว่าเออถ้ากี้ไปอะกี้อะคือคือคนของเป็นหนึ่งนะอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่อ้อเนี่ยประกาศออกไปแล้วอ่าประกาศออกจากเป็นหนึ่งแล้วก็คือออกแล้วก็คือออกเลยไม่ใช่ว่าหมดหมดอันนี้แล้วจะมาอีกไม่ใช่นะคะก็คือออกแล้วก็คือออกเลยพอเสร็จเนี่ย
อืม แสดงว่า
อืม
เหตุผลหลักๆจริงๆนะตอนนั้นไม่ได้มีอะไรหมกเม็ดคือออกเพราะว่าจะไปกำจัดแก๊งเชื่อมจิตในฐานะคนใต้ตอนที่
ใช่ ใช่ แต่ แต่ในระหว่างที่เราอยู่อ่ะ เรารู้สึกไม่สบายใจอะไรหลายๆอย่างอ่าแต่เราก็ไม่พูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไปรู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็คิดว่า
อืม
ในสำหรับในสำหรับความคิดเราอ่ะเราว่ามันไม่ดีสำหรับบ้านเราสำหรับสำหรับตัวเราอ่ะนะคะแต่คนอื่นอาจจะคิดว่าเออก็ไม่เห็นเป็นไรก็ทำได้คนอื่นก็ทำกันเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยอ่าแต่สำหรับพี่นะพี่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
เช่นอะไรบ้างคะคุณนายแม่
อ่าอันนี้ขอเปิดเป็นประเด็นพรุ่งนี้ในวันแถลงข่าวค่ะ
อืมก็แถลงข่าวกี่โมงคะที่ไหนคะ
อ่า แถลงข่าวสิบโมงที่อ่าสำนักของทนายรณรงค์ค่ะซึ่งมีผู้มีมีซ้อลักมาด้วยจะเรียกเป็นผู้เสียหายก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ก็ทำอ่ะนะเราก็ตรงๆอ่ะนะเราก็ตรงคนตรง
มือสวมหมวกสองใบอ่ะเขาเป็นทั้ง
เออก็เขาก็เขาก็ลงมือไปแล้วเขาก็โอนตังไปแล้วมันก็จะบอกว่าผู้เสียหายก็ก็คงจะไม่ได้อะมันก็ต้องร่วมกันนะถ้ามันเกิดว่ามีอ่าหลักฐานนะค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะแล้วก็ไม่ใช่อ่าแล้วก็อ่า
อืม
พรุ่งนี้ก็น่าจะไปหลายๆที่อะค่ะพรุ่งนี้ไปหลายที่อยู่
อ่าทีนี้ทีนี้ปุ้ยถามต่อก่อนที่จะไปถึงพรุ่งนี้นะคะว่าแผนพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะถามต่อว่าจริงๆแล้วในระหว่างที่เราอยู่ในมูลนิธิอันนี้เนี่ยปุ้ยย้ำกับคุณผู้ชมนะคะปุ้ยปุ้ยฟังจากคุณนายแม่ท่านเดียวนะคะซึ่ง
อืม อืม
เอ่อก็พูดในมุมของคุณนายแม่นะคะเอ่อถึงแม้ว่าเจ้าตัวหมายถึงคุณต้นอ้อไม่ได้ไม่ได้ออกมาแสดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยมีปุ้ยมีคำสัมภาษณ์ของคุณต้นอ้อซึ่งให้สัมภาษณ์ช่องแปดด้วยจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่คุณนายแม่ตอบคำถามไปแล้วก่อนหน้านี้ในหลายๆสื่อและจะถามคุณนายแม่นะคะแต่ถามต่อเอาเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะค่ะ
คือ หลังจากหลังจากนั้นก็คือเรารู้เห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่สบายใจแต่เราไม่พูดเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของเขาแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจลาออกถูกไหมคะพอเราออกจากมูลนิธิเป็นหนึ่งคำถามคืออันนี้ไม่ใช่ปุ้ยคนเดียวที่ตั้งคำถามนะปุ้ยว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ในคอมเมนต์หรือใน
ค่ะค่ะค่ะ
แอปฟ้าแอปแดงหลายๆแอปเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามคุณออกมาแล้ว
ค่ะค่ะ จ้ะ
คุณถึงมาแฉ ทำไมคุณต้องมาแฉตอนนี้คุณมี
อืม
hidden agenda อะไรคุณมีหมกอะไรหมกเม็ดทำไมคุณถึง
ค่ะค่ะ ไม่มีค่ะคือ
มาแฉเพื่อนของคุณกลายเป็นว่าฝั่งนู้นบอกว่าคุณเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อ่า ถามว่า <laughs> ถามว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนี้ถ้าจริงๆอ่ะใช้กับเราเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าในเบื้องหลังแล้วเนี่ยการที่เราลงมาทางใต้อะค่ะมาทำเรื่องเชื่อมจิตอะ เราต้องถามว่าใครเป็นคนบล็อกเราไม่ให้ลง แล้วใครเป็นคนใส่ร้ายเราให้ข้อมูลผิดๆต่อผู้ใหญ่หลายๆท่านซึ่งอันนี้เรามีหลักฐานนะคะ อ่าว่าไปกล่าวร้ายใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าตอนนั้นรู้สึกนอยไหมรู้สึกนอยค่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่พอมันมี อ่าคำพูดคำพูดหนึ่งของคนที่เรานับถือนะคะเอ่อมันออกมากระเด็นใส่หูเราแล้วเราบอกว่าเฮ้ยนี่เราผิดขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเราทำเราก็อุดมการณ์เดียวกันนะเว้ยเออ
อืม
เราไม่ได้คิดจะไปวางม็อบหรือทำร้ายฝั่งเชื่อมจิต เขาไปใส่ร้ายเราว่าเราอ่ะจะไปก่อม็อบและทำร้ายฝั่งเชื่อมจิต ซึ่งอันเนี้ยพี่ออกตัวเสมอว่าพี่ไม่ได้เคยคิดจะทำเพราะถ้าพี่เป็นคนทำวันนั้น ถ้าพี่จะอยากได้หน้าสื่อหรือพี่จะเอาความสะใจเพราะคนในมือเนี่ยพันสองร้อยพี่ก็บอกเขาตลอดพี่อ้อเนี่ยมีผู้สนับสนุนมาพี่อ้อมาด้วยกันไหมขนมจีนพันโลและคนพันสองร้อยเราก็แจ้งเขารายละเอียดเขาตลอดเขาบอกว่าหน้าไปเนาะหน้ามาเนาะมีค่ะพี่มีหลักฐานหมดทุกอย่างค่ะแล้วพี่ก็มีหลักฐานที่เขาไปพูดว่าที่พี่ที่เขาไล่พี่ออกจากมูลนิธิเนี่ยเพราะว่าพี่จะไปทำร้ายฝั่งเชื่อมจิต
พี่มีหลักฐานไหมคะที่พี่พูดเนี่ยพี่ ไปทำร้ายร่างกายน่ะเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ พี่เป็นผู้หญิงคนเดียวพี่จะไปทำอะไรเขาอะคือคนที่ไปร่วมอุดมการณ์ณตรงนั้นเนี่ยเขาไปอุดมการณ์เพื่อคัดค้านลัทธิเชื่อมจิตทำไมต้องเอาลัทธิเชื่อมจิตมาทำร้ายพี่ทั้งๆที่พี่ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ชอบเกลียดและก็ไม่เห็นด้วยกับลัทธินี้ทำไมถึงไม่ช่วยกัน
วันนี้ก็ยังยืนยันแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องทำไมถึงไม่ช่วยกันทำไมต้องคิดว่าพี่หิวแสงมาหาแสงจากลัทธินี้ทุกคนหิวแสงหมดค่ะทุกคนอยากได้หน้าสื่อหมดค่ะเพราะมันเป็นข่าวดังและทุกคนก็อยากจะทำให้มันจบ ให้มันสิ้นซากเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีใครมี power ด้านไหนก็ออกมาช่วยใครมีความความเด่นด้านไหนก็ออกมาช่วยกันไม่ใช่บล็อกแค่พี่นะคะ
อืม
บล็อกสื่อใหญ่ด้วยเออ
อืม บล็อกสื่อใหญ่ด้วยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้พี่ได้ยินเอง
บล็อกยังไงวิธีการบล็อกอะค่ะ
บล็อกบอกว่าเออเนี่ยอ่าจะเข้ามาแล้วแบบว่าเหมือนหยามว่าอ่าทางทีมเนี้ยอ่า อะไรอะทางทีมอะ ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วแบบเหมือนหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีอันนี้พี่ได้ยินจากหูแล้วก็พี่อ่ะ
ยังไงนะพี่ไม่เข้าใจโทษทีค่ะ
เหมือนถ้าใครเข้ามาในคดีนี้ค่ะที่ไม่ใช่คนที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ยคือเข้ามาไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยหรือว่าไม่ได้บอกกล่าวก่อนเนี่ยเหมือนการหยามเกียรติคนที่อยู่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ในส่วนตัวมุมพี่เนี่ยพี่มองว่าทำไมไม่ช่วยกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม
ในในส่วนตัวพี่นะทำไมไม่ช่วยกันในเมื่ออุดมการณ์เราเนี่ยคือไม่ชอบมันอ่ามันก็ต้องทำแบบนี้สิคือไม่ชอบมันก็ต้องก็ต้องจัดการมันต้องร่วมมือกันที่จะจำกำจัดมันสิใครมีความเด่นความเก่งเอาเราสามารถรวมคนได้เฮ้ยก็ดีนะรวมคนได้เนี่ยเออแล้วคนมาเนี่ยแสดงพลังพอมันแสดงพลังแล้วพี่มาจับได้ไงว่ามันมีคนที่จะปั่นกระแสเรื่องนี้ว่าจะให้เกิดการก่อม็อบเนี่ยอ่ามันเกิดมันมันมีจริงๆค่ะมันมีจริงๆแต่มันไม่ใช่ฝั่งเรา อ่าแต่เขาอะไปบอกว่าเราเนี่ยจะไปทำร้ายฝั่งเชื่อมจิตอันนี้มีหลักฐานนะคะมีหลักฐานสิ่งที่พี่พูดจำไว้ว่าสิ่งที่พี่พูดทุกคำมีหลักฐาน
งั้นปุ้ย อืมไม่ได้พูดลอย
ไม่ได้พูดลอยๆค่ะโอ้พี่ก็กลัวโดนฟ้องนะคะถ้าพูดลอยๆอ่ะ
ๆอืมอืมอืมงั้น
อืม พี่กำลังพี่พี่กำลังพี่กำลังจัดการในในคนที่ เขาทำไม่ถูกต้องมาตั้งแต่แรกซึ่งพี่อุดมการณ์พี่อย่าชัดเจนคือไม่เอาเชื่อมจิตน้องถ้าเกิดพี่อยากจะหวงมูลนิธิ พ่อพี่ก็มีส่วนในการจัดตั้งถูกไหมคะ
อืม
อ่าทำไมพี่ต้องลาออก เพื่อมาจัดการไอ้พวกนี้ล่ะ ฉันต้องมีประเด็นประเด็นใหม่
สรุปแล้วสรุปแล้วพี่ลาออกเองหรือว่าคุณ
พี่ลาออกเองค่ะด้วยตัวของพี่เอง
คุณต้นอ้อให้ออกคะ
พี่ลาออกด้วยตัวของพี่เองมีหลักฐานค่ะ
อ้าวทำไมมันมีข่าวว่าคุณต้นอ้อให้ออกเพราะว่าพี่
ถูกต้อง
จะไปใช้ความรุนแรงกับเชื่อมจิตคะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะพี่ขอลาออกเองแล้วพี่เนี่ยไลฟ์ไลฟ์ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำพี่ไลฟ์เสร็จแล้วพี่ไปบอกว่าพี่ขอลาออกนะอ่า หลักฐานมีหมดค่ะพี่ไปไลฟ์สดพี่บอกว่าทุกคนเนี่ยมีมีพี่คนนึงนะคะในในกลุ่มเนี่ยที่อยู่กันในกลุ่มทุกวันนี้แหละบอกว่าลงมาช่วยคนใต้หน่อยอะไรเงี้ยอุ้ยถ้าลงไปช่วยไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมว่าเราเนี่ยเป็นของมูลนิธิอะไรเงี้ยเออเอาไหมล่ะเนี่ยลาออกให้เลยแล้วก็ไปช่วยซึ่งอันเนี้ยพี่บอกว่ามันเป็นเหตุผลดีที่สุดสำหรับพี่เพราะถ้าเกิดว่าให้ไปเอาเหตุผลอย่างอื่นที่มันไม่ดีอ่ะมันจะกระทบตัวเขา แล้วพี่ออกมาเนี่ยพี่เขียนหน้าสื่อดีมากนะถึงเขาถึงมูลนิธิพี่เขียนหน้าสื่อดีนะพี่ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทำลายอะไรเลยอันนี้คือความสัตย์จริงค่ะพี่ไม่ได้เคยทำร้ายไม่เคยทำลายและไปถามนักข่าวทุกคนเลยว่าพี่เคยพี่มีพี่มีไลน์ของนักข่าวทุกคนสองร้อยกว่าคนในกลุ่มอ่ะพี่มีหมดทุกคนนะ ถามได้เลยว่าพี่เคยไปให้ร้ายเขาหรือเปล่า
ที่มีคนในคอมเมนต์บอกว่าสาบานดิ
โอ้พี่สาบานให้ตายหาตายโหงแต่เขากล้าสาบานกับพี่ไหมพี่ขอสาบานต่อหน้า ต่อหน้าพระแก้วมรกตเลยค่ะถ้าในคำพูดที่พี่พูดเนี่ยซึ่งมันมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยไม่เป็นความจริงขอให้พี่ชิบหายตายโหงตายหาในสามวันเจ็ดวันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่พูดไม่จริงแล้วใส่ร้ายพี่แล้วใส่ร้ายต่อผู้ใหญ่ทุกๆคนขอให้เกิดความวิบัติต่อเขานับวัดนักตั้งแต่บัดนี้ฉับพลันไปเลยอ่ะพี่เป็นคนทำบุญพี่เป็นคนพี่เป็นคนไหว้พระสวดมนต์พี่เป็นคนถือศีลฉะนั้นในสิ่งที่พี่พูดพี่ขอถ้าเกิดว่าพี่เป็นเมืองพุทธจริงๆนะคะแล้วเป็นพุทธแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่พี่พูดหลักฐานชัดเจนมากๆเนี่ย พี่ไม่โกหกไม่ตอแหล